สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนเป็นสายพานหน้าเครื่องนะครับของนะครับ Isuzu D-MAX นะครับ 4JK1 นะครับ นี่ครับตัวจะเป็นสายพานชุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลูกรอกนะครับเปลี่ยน ลูกปืนมาแล้วนะครับ ก็เสียงก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ก็เสียง ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเสียงประมาณนี้นะครับ ก็จะดังคล้ายๆลูกปืนครับแต่ไม่ใช่เพราะว่าลูกปืนเราเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ถอดฝาครอบออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้เป็น ลูกบล็อกเบอร์14นะครับ คลายน็อตยึดตัวลูกรอกนะครับ นี่ครับคลายให้หลวมๆนะครับ ครับหลวมหน่อยนึงแล้วเราก็ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์12นะครับ คลายน็อตปรับตั้งนะครับ นี่ครับคลายให้ จนกว่าเราจะมีนะครับ ระยะนะครับในการถอดตัว สายพานนะครับออกจากร่องของลูกรอกนะครับ ก็คลายไปเรื่อยๆนะครับจนมีระยะนะครับ นี่ครับก็เช็ค หมุนแล้วก็เช็คไปด้วยนะครับ นี่ครับเมื่อได้ระยะแล้วเราก็นี่ครับ ดึงสายพานออกนะครับจากร่องนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดึงชุดนะครับ สายพานนะครับออกจาก ใบพัดลมนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ก็สภาพสายพานก็คือนะครับหน้านะครับ หน้าสัมผัสด้านข้างนะครับเป็นร่องนะครับ แล้วก็แข็งนะครับแตกลายงานะครับ ก็ถึงอายุนะครับที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นสายพานเทียบมานะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็ความยาวนะครับ นี่ครับเท่ากันนะครับ นี่ครับใช้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปก็ติดตั้งนะครับสายพานชุดใหม่เข้าไปก็ นะครับใส่สายพานครับเข้าไปตาม ใบพัดนะครับพัดลมนะครับ จนสายพานนะครับ หลุดเข้าไปนะครับ จนถึงผู้เล่นะครับ นี่ครับ ถ้าไม่เข้าก็หมุนนะครับขยับนะครับเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ของสายพานนะครับบริเวณข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ ผ่านที่ ผู้เล่พัดลมนะครับแล้วก็มาที่คอมแอร์นะครับ แล้วก็มาที่ตัวลูกรอกนะครับ ซึ่ง สายพานใหม่นะครับมันจะยังไม่ยืดนะครับมันจะมีระยะ ที่ไม่พอดีนะครับคือเราต้อง ทำการนะครับ นี่ครับคลาย น็อตปรับตั้งอีกนะครับเพื่อให้มีระยะนะครับ ในจังหวะที่เรา สามารถดึงสายพานเข้าร่องได้นะครับ นี่ครับคลายไปเรื่อยๆครับจน เราสามารถยกนะครับตัวสายพานนะครับเข้าร่องนะครับแล้วก็ค่อย ขันปรับตั้งนะครับ นี่ครับ ขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ตัวลูกรอกก็จะ ค่อยๆหย่อนลงนะครับ เราก็จะมีระยะเพิ่มขึ้นนะครับในการยกสายพานเข้าร่องนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นลูกรอกเบอร์12นะครับ นี่ครับ ก็ มีระยะนะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็นะครับ ขันตึงนะครับ ขันปรับตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ ความตึงก็ตาม ความเหมาะสมนะครับ ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไปนะครับ ถ้า สตาร์ทเครื่องแล้วสายพานยังกระพือนะครับยังเต้นอยู่ก็ ปรับตั้งเพิ่มได้นะครับ ยังไม่ต้องขันตึง รอบเดียวนะครับเราก็ใช้วิธีการกดลง ให้ท้องสายพานกดลงประมาณ เท่ากับ ความหนาของสายพานนะครับ นี่ครับ ก็ขันเข้าเรื่อยๆครับนี่ครับจนถึงระดับนะครับที่พอสมควรนะครับ นี่ครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูได้ครับ นี่ครับจากนั้นก็ ขันน็อตนะครับ ยึดตัวลูกรอกนะครับให้แน่นนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีค่าบอลนะครับผมไม่ได้ทำลงไว้นะครับ นี่ครับซึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับขันตึงมือก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับก็เสียงก็หายไปนะครับ ก็วิ่ง นะครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ